สวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทำ BodyTite มาแล้ว1เดือน
โอ้โห ก็ต้องบอกว่าฟินมากค่ะคือรู้สึกดีมาก
ครับ
หลายๆคนทักว่า เอ้ย พี่เอสวยขึ้น ดูดีขึ้น
อื ม
ก็เรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกแบบ ที่เรารู้สึกดีทันทีอะค่ะ
ครับงั้นตอนนี้ผมขออนุญาตดูรูปเปรียบเทียบได้ไหมฮะ ก่อนทำกับตอนนี้
<laughs> แต่จริงๆไม่ค่อยอยากให้ดูนะ แต่ก็อะ
อยากให้พี่ช่วยอธิบาย หน่อยฮะเมื่อก่อน มีตรงไหนบ้างก่อนทำ1เดือนเนี่ยครับตอนนี้พี่ทำส่วนไหนบ้างแล้วครับ
ตอนนี้ที่ทำแล้วก็คือแขนนะคะ กับเหนียงใต้คอนะคะ
ครับ
คือจะต้องบอกว่าเมื่อก่อนจริงๆพี่เป็นคนแขนเล็กขาเล็ก แต่พออายุเราเข้าเลข3ปุ๊บ
อืม
โอ้โห น้ำหนักมาเลยค่ะ จากตอนแรกเรียนจบสมัยสาวๆ 45 น้ำหนักมาตรฐานผู้หญิงสวยเนาะ
ครับ
ถัดมาค่ะ เริ่มทำงานพีคๆเลยค่ะ จะถึงอายุ 30 52 ทีนี้พอเราเริ่มทำงานหนักๆนะคะ ช่วงทำงานหนักกลายเป็น 63 ขึ้นมา 10 โลภายในปีเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นจากคนที่แขนเล็กขาเล็กก็กลายเป็นคนแขนใหญ่ขาใหญ่เลยทันที ก็กลายเป็นคนอ้วนไปเลยทันที
อืมแล้วเมื่อก่อนก็คือแขนใหญ่ ช่วงปีที่ผ่านมา
ใช่ ช่วงปีที่ผ่านมาแขนใหญ่ขาใหญ่มีเหนียง คือกลายจากคนผอมกลายเป็นคนอ้วนเลยทันที แต่พอทำ BodyTite
ครับ
ปุ๊บ เฮ้ย โอเค เปลี่ยนไป เริ่มจากแขนก่อน
แขน
แขนเล็ก คือแขนนี่เห็นชัดเจนมาก
พี่ยกให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้ได้เลย นี่ชัดเจนมากคือถ้าเมื่อก่อนนะคะ
อ่า
สะบัดแกว่งนี่พริ้วพริ้วพริ้วเลยข้างใต้
ขออีกข้างหนึ่งเออ
สองข้างนี้เลยเหรอ
เห็นไหมเมื่อก่อนนี่คือยังมี
นะ มีเหนียง เขาเรียกว่าเหนียง
คือเอามือตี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 มันก็
โอ้ยไม่ต้องเอามือตีค่ะ เอาแขนเขย่า <laughs> แขนเขย่าก็พริ้วข้างใต้แล้ว แต่พอทำปุ๊บเนี่ย เอ้ย จะเห็นเลยว่าแขนแบบ คือตรงอ่ะ คือมันไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นคือเวลาเราใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ย มันก็ง่าย แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ทำแล้วเห็นผลทันที
ครับ
คือไม่ต้องรอ หรือว่าทำแล้ว เอ้ย ไม่ต้องแบบ มันจะยุบไหม หรือมันจะได้ผลไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ทำแล้วเล็กเลยทันที
เห็นผลทันทีเลย
เห็นผลทันที ใช่ค่ะ
พี่เอครับก่อนหน้านี้พี่เอเคยทานพวกยาลดความอ้วนพวกผ่าตัดอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ผ่าตัดไม่เคย เพราะว่าเป็นคนขี้กลัว แล้วก็กลัวเจ็บ
ครับ
แต่ยาลดความอ้วนนะ ใครบอกว่ายี่ห้อไหนดีอะไรดีจัดหมดค่ะ คือใครบอกเฮ้ยพี่อันนี้กินดี อันนู้นกินดี ซื้อหมดสั่งหมด ลดแป้ง
อืม
ลดไขมัน แอลคาร์นิทีน
อืม
เผาผลาญฉันซัดเรียบค่ะ แต่คือพี่ว่าด้วยการที่กินยาเหล่านี้ ช่วงที่น้ำหนักพี่ขึ้นเนี่ยจะขึ้นเร็วมาก คือขึ้นหนึ่งครั้งละประมาณ 4 กิโล แล้วก็ลงยาก
อืม
พอลงยากเราได้ใจอยากผอมอ่ะไปกินใหม่พอกินใหม่มันไม่ได้ลงง่ายอย่างครั้งแล้ว
ไปกินอีก
แต่พอเวลามันดีดขึ้นมันดีดขึ้นเยอะ พี่ว่าที่น้ำหนักพี่ขึ้นเร็วก็เพราะว่ากินยาลดความอ้วนด้วย
ก็ทำให้เกิด yoyo effect ขึ้น
ใช่ค่ะ
พี่เป็นคนออกกำลังกายไหม
โอโน ไม่เลย
ไม่เลย
ไม่เลย ฉันเป็นผู้หญิงที่มีไลฟ์สไตล์แบบผู้หญิงทั่วไปค่ะนะคะ เน้นกิน
เน้นกิน
เน้นชิมที่ไหนอร่อยกินหมดนะคะ แต่ว่าถ้าออกกำลังกายก็คือ เฮ้ย เราทำงานเหนื่อยแล้ว แต่พอเราอ้วนขึ้นแน่นอนค่ะ ไซส์เปลี่ยน เรียกได้ว่าบางครั้งเนี่ยเดินซื้อเสื้อผ้าเนี่ยบางแบรนด์ใส่ไม่ได้เลยเพราะว่าไซส์มันไม่ใช่ละหรือถ้าเราไปใส่เสื้อผ้าแขนกุดเนี่ยคือแขนล่ำปุ๊บเนี่ยผู้หญิงด้วยกันจะรู้เลยค่ะแขนล่ำมันเสีย self อะแขนล่ำขาใหญ่อะไรเงี้ยก็ต้องใส่เสื้อผ้าหรือใส่อะไรที่มันปิด
พี่เคยคำนวณพวกแคลอรี่พวกการกินงี้ไหม
เคยก็คือสูตรอะไรที่เขาว่าดีลองหมดอย่างที่บอกเพราะว่าเราก็พยายามนะเราก็อยากจะกลับไปหุ่นสวยเหมือนเดิมใส่เสื้อผ้าได้เหมือนเดิมก็คือสุดท้ายก็ไม่ไหวอะค่ะบอกตามตรง
จนสุดท้ายมาเจอสูตรเด็ดเคล็ดลับที่นี่ THE KLINIQUE
<laughs> ใช่ค่ะก็คือ Body Type
Bodytite นั่นเอง ก็คือมาเปลี่ยนชีวิตพี่ยังไงบ้างครับ Bodytite
คือเปลี่ยนชีวิต
ประทับใจไหม
ประทับใจถามว่าเปลี่ยนชีวิตไหมเปลี่ยนประทับใจไหมประทับใจฟินสุดสำหรับทุกสิ่งที่ทำมาคือนอกเหนือจาก พวกอดอาหารออกกำลังกายต่างๆที่เราพยายามแล้วมันไม่สำเร็จ หลายๆครั้งที่ทำเนี่ยบางทีเนี่ยน้ำหนักลงสัดส่วนไม่ลงแต่ออกกำลังกายบางทีสัดส่วนกระชับแต่น้ำหนักก็ไม่ลงแล้วคือด้วยหลายๆอย่างที่มันสะสมมาเนี่ยมันใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลแต่สำหรับ Bodytite เนี่ยพอทำปุ๊บอย่างที่บอกมันเห็นผลเลยทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ทำเราหาข้อมูลนะคะไม่ได้ตัดสินใจที่จะมาทำที่ THE KLINIQUE ไม่ใช่อุ๊ยเห็น THE KLINIQUE ก็ทำเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่เพียงว่าพอเราตัดสินใจว่าเราจะเลือกวิธีของการใช้เครื่อง Bodytite เราก็หาข้อมูลว่าเครื่อง Bodytite มีที่ไหนบ้างมีใครเคยทำแล้วเป็นยังไงอะไรแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็จึงมาเจอที่ THE KLINIQUE THE KLINIQUE เนี่ยถือว่าเป็นที่ที่มีอุปกรณ์ที่ดีที่สุดนะคะจากที่เราได้หาความรู้มานะคะ
อย่างนี้พี่เป็นคนกลัวเจ็บใช่ไหม
มาก
แล้วทำไมพี่ถึงตัดสินใจคุณหมอบอกอะไรพี่ทำไมพี่ถึงตัดสินใจทำ Bodytite
คือด้วยตัวอุปกรณ์นะคะเทคโนโลยีสมัยนี้มันทันสมัยนะคะพอพี่บอกไปดูดไขมันปุ๊บคนฮะดูดไขมันเจ็บไหมอะเจ็บไหมอะเจ็บไหมอะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็มีความรู้สึกเฮ้ยหนึ่งความมุ่งมั่นที่บอกว่าเฮ้ยเราอยากจะกลับไปสวยเหมือนเดิมสองก็คือว่าเฮ้ยจากการที่เราดูศึกษาเรื่องของเครื่องมือเนี่ยเทคโนโลยีมันทันสมัยขึ้นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การผ่าตัดอะค่ะมันเหมือนการแค่มีแผลเล็กๆนิดเดียวเราก็เลยลองทำจากจุดที่คุณหมอบอกว่าโอเคจุดเนี้ยไม่เจ็บนะสบายสุดดีที่สุดก็คือแขนลองมาจุดแรกเรากะว่าเฮ้ยถ้าจุดแรกไม่ไหวฉันจะถอนตัวแต่ว่าเฮ้ยพอทำจุดแรกแล้วเฮ้ยโอเคมันใช่มันฟินมันไม่เจ็บมากก็เลยบอก
ครับ มันต้องเจ็บแน่เลยใช่ไหม ครับ มันโอเค
ลุยต่อเลยค่ะ
คุณหมอได้บอกไหมครับว่าก่อนที่จะทำเนี่ยพี่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
บอกค่ะก็บอกทุกขั้นตอนอย่างละเอียดนะคะก็คือก่อนที่จะทำเนี่ยหนึ่งเลยพักผ่อนให้เพียงพอนะคะสองก็คืองดรับประทานแอลกอฮอล์1สัปดาห์ซึ่งสบายมากเพราะปกติเป็นคนไม่ทานอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่3คือทำใจให้สบายแค่นี้เองไม่ได้เตรียมตัวอะไรเยอะไปมากกว่านี้เลยค่ะ
ครับ ขั้นตอนพอมาถึงที่ THE KLINIQUE แล้ว
ค่ะ
เขาทำอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนอันดับแรกก็จะมาเจอน้องที่เป็นพนักงานของทาง THE KLINIQUE ก่อนนะคะเขาก็จะมาแนะนำให้เราว่าโอเควันนี้เราจะทำอะไรบ้างขั้นตอนเป็นอย่างไรพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะจับเราเปลื้องผ้าไม่ใช่นะคะเขาก็จะเปลี่ยนชุดให้เรานะคะ
ครับ เปลี่ยนชุด
เสร็จแล้วก็จะทำการวัด จุดแรกที่พี่ทำเนี่ยคือแขนเขาก็จะมาวัดก่อนว่าแขนของเราเนี่ยมีไซส์อย่างไรเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้เราได้เห็นก่อนทำกับหลังทำนะคะ แล้วก็จะมีการบันทึกภาพเอาไว้ให้นะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็คุณหมอก็จะเข้ามานะคะ อธิบายขั้นตอนแล้วก็การเตรียมตัวต่างๆ รวมไปถึงก็จะเขียนบนแขนเรานะคะ ว่าเอ๊ะเราจะดูดส่วนไหนบ้าง
สัดส่วนเท่าไหร่เราจะดูส่วนไหน
อย่างไรบ้าง จะทำอะไรบ้าง
แล้วตอนทำพี่เอครับพี่เอรู้สึกยังไงบ้าง
คืออันดับแรกบอกว่าตื่นเต้นนะ เพราะคือก็ไม่เคยเป็นคนไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรใด ๆ ในร่างกายหรือบนใบหน้าอะไรใด
ครับ
ๆ มาก่อนเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตเหมือนกัน
เป็นครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือพอเรา ตรวจเช็คทุกอย่างเรียบร้อยเซ็นเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ก็คือนอนลงบนเตียงนะคะเขาก็จะเอาผ้ามาปิดตา พอเอาผ้ามาปิดตาปุ๊บเสร็จคุณหมอก็จะบอกทุกๆขั้นตอนที่เราทำนะคะบอกโอเคขั้นตอนแรกคือการเรื่องของการเดินยาชา คือก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเย็นๆที่แขนถัดจากนั้นก็เหมือนมีอุปกรณ์อะไรสักอย่างเข้าไป แล้วหมอถามเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บตรงไหนให้บอกนะแค่นั้นนะคะ ก็คือรู้สึกแบบคือจิ๊ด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 แค่นั้นนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะบอกโอเคเดี๋ยวจะเข้าขั้นตอนของการ ดูดไขมันนะ หรือขั้นตอนต่างๆเนี่ยค่ะ ก็คือจะบอกว่าการทำครั้งแรกเนี่ย คุยกับคุณหมอคุยไปคุยมาเพลินคุณหมอบอกว่าเสร็จแล้วว่าใช่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว แสดงมันเร็วมาก
เร็วคือแบบเร็วคือเราก็เตรียมใจคือจริงๆเราก็ตื่นเต้นนะแล้วก็กลัวอยู่เหมือนกันเตรียมใจว่าเฮ้ยมันต้องเจ็บต้องอะไรอย่างงี้แน่เลยปรากฏว่าเฮ้ยพอทำเสร็จคุณหมอบอกโอเคเสร็จแล้วนะเรียบร้อยเฮ้ยเสร็จแล้วเหรออ้าวงงค่ะลุกขึ้นมาคุณหมอว่านี่นะดู
ครับ
แขนตอนนี้ก่อนทำหลังทำเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ให้ดูในส่วนของรอยแผลซึ่ง เล็กมาก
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 การทำ bodyTite ครับพี่เอเขาใช้คลื่น RF เนาะ นะฮะซึ่งคลื่นตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ผิวแล้วก็กล้ามเนื้อของพี่เอดีขึ้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ ถ้าจะว่าใช่ก็น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าคือพอทำเนี่ยคือเมื่อก่อนที่บอกว่าเอ้ยเราหาข้อมูลบางคนบอกว่าเฮ้ยพอทำเรื่องของดูดไขมันอะผิวมันจะย้วยมันจะย้อยนะเพราะว่าเหมือนเอาชั้นไขมันออกไปปุ๊บอ้าวแล้วผิวที่มันอยู่
ครับ และผิวหนังที่มันตอนแรกมัน่เยอะๆอยู่
ใช เยอะๆอยู่มันก็คงจะไม่กระชับนะอะไรอย่างเงี้ยพอมาดูอย่างที่บอกว่าพอเราศึกษาข้อมูลนะคะตัวเครื่อง BodyTite เนี่ยใช้คลื่นของ RF คลื่น RF เนี่ยมันจะนอกเหนือจากดูดไขมันเนี่ยมันช่วยเรื่องของการกระชับด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เอ้ยอย่างที่บอกพอดูดแล้วปุ๊บ มันกระชับอะมัน firm แล้วก็มันทำให้แบบเอ้ย มันไม่หย่อนคล้อยอะค่ะผิวหนังก็รู้สึกว่าดีขึ้นกระชับขึ้น
ครับ
firm ขึ้นไปด้วยอะค่ะ
ครับพี่จำวันนั้นได้ป่ะฮะที่ตอนดูดไขมันเสร็จพี่เห็นไขมันตัวเองไหมฮะ
ค่ะ เห็น
เยอะไหม
<laughs> เยอะคือตอนแรกหมอบอกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะถึงแต่คือดูดไปเกือบลิตรอะ
โอ้โห
รู้สึกว่าจะประมาณ700ซีซีได้เฉพาะแขนสองข้างนะคะ
ก็คือตอนนี้ใส่เสื้อแขนกุดซีทรู
ได
สบาย
้สบาย
เดินเที่ยวห้างสบายไม่ต้องใส่อะไรมาพรางตัวอีกแล้วตอนนี้
ใช่
ใส่กระโปรงสั้นเกงขาสั้นได้สบาย
ค่ะได้สบายนะคะได้สบายหลังจากการดูดขานะตอนนี้รออยู่
<laughs> ตอนนี้รออยู่
ตอนนี้รออยู่นะคะ
ครับผมถือว่าเห็นผลที่เร็วทันใจ
เร็วทันใจก็จะบอกว่าฟินที่สุดแล้วถูกต้องปลอดภัยแล้วก็ไม่เจ็บนะคะคือกล้าการันตี
แล้วก็ปลอดภัยด้วย
confirm เพราะว่าเป็นอะไรที่เราทำเองทำจริงๆแล้วก็ทำผ่านมาแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เวลาใครมาถามก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยฟินสุดแล้ว ทำเลยถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยมีเดี๋ยวนี้พอเห็นเพื่อนมีเหนียงมีอะไรเงี้ยบอกไปเลยดูดไขมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
ครับต้องทำมาทำ BodyTite ที่ THE KLINIQUE
ใช่ค่ะ
นะฮะสุดท้ายครับอยากให้พี่เอฝากอะไรถึงกับคนที่กำลังตัดสินใจทำ BodyTite ที่ THE KLINIQUE ครับ
คือพี่บอกว่าอย่างแรกนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะศึกษาหาข้อมูลนะคะเป็นเรื่องที่จำเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญเสร็จแล้วเตรียมความพร้อมของจิตใจของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่ทำแล้วพี่เห็นผลพี่ก็จะบอกต่อกับคนที่พี่รักที่สนิทหรือคนที่พี่รู้จักว่าเอ้ยถ้า อยากจะลด แบบรวดเร็วทันใจเห็นผลทันทีแนะนำค่ะ BodyTite ที่ THE KLINIQUE ค่ะ